구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมกล้าตั้งแต่เริ่มเพาะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะ ที่เราจะมาเปิดต้นกล้าดูว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ต้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ แล้วก็จะใส่ยาเพื่อให้ต้นกล้านั้นแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะนำลงปักดำได้ค่ะ ต้นกล้าที่เราเพาะไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนสูงหนึ่งเซนได้นะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือดินที่กลบกระบะนะคะ ถ้าหนาเกินไปต้นข้าวก็ไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ เราก็จะต้องใช้น้ำรดนะคะสาเหตุเกิดจากใช้ดินกลบหนาเกินไปนะคะ ตอนที่เราเพาะกล้าค่ะ เอาถังน้ำถังเบ้อเร่อเลยนะคะ จะ <laughs> จะน้ำมาลด เขาจะใช้ไดนะคะ ไดปั่นแล้วก็เอาน้ำฉีดใส่ต้นกล้าค่ะในน้ำเขาก็จะผสมยาทำให้ต้นกล้าแข็งแรงแล้วก็ป้องกันแมลงด้วยนะคะ อืมมัน <laughs> นั่นน่ะบ้าอีก พันไม้น่ะบ้าง
또 있는데 이거 그죠?
เอ๊ะ
이거 또 있는데
เอ๊ะ
또 있다고.
또 있어? 우리 언제 심어요? 십오 일 날 오월. 어디 뭐야?
비낀다고?
응. 언제 벌?
오 월 한, 한 열흘 되면 비끼지.
오월 달까지.
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปใส่ยาต้นกล้า แล้วก็สำรวจต้นกล้าที่มีปัญหานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับชาวนาไทยที่สนใจอยากจะมีเพาะกล้าในกระบะนะคะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆสนใจอยากจะทราบวิธีการเพาะกล้า แม่จินฮีก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ โดยบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ สามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์ที่สร้างวิธีทำนาแบบเกาหลีได้เลยค่ะ ค่ะก่อนจากกันก็ขอกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ